สวัสดีแฟนเพจ Facebook กาบอลนะครับ วันนี้พบกับจารอู๋อุดมศักดิ์เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้ครับก็คงจะไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของ Premiere League เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้หลายทีมก็ ขยับกันเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ก็ตลาดซื้อขายตอนนี้กำลังระอุเลยครับสำหรับทางด้านของ Premiere League นะครับไล่กันเรียงกันตั้งแต่นิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลเองล่าสุดเองก็ ปาดหน้ามิลานมาเรียบร้อยครับสำหรับสเวนบอตแมนนะครับกองหลังจากลีลนะครับโดยค่าตัว สามสิบห้า ล้านยูโรนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวกับมิลานแต่ว่าสุดท้ายสู้ค่าตัวไม่ไหวครับมิลานกำลังต้องถอยออกไปนะครับ ส่วนทีมอื่นๆครับซิตี้ก็ยืนยันแล้วครับคาวินฟิลลิปจากลีดนะครับก็เรียบร้อยนะครับรอตรวจร่างกายในสัปดาห์นี้เนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับแต่ก็โอกาสสูงมากๆทีเดียวนะครับประมาณสักสี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวสุดท้ายครับอย่างมาร์คคูคูเรย่าของไบรตันนะครับกลับกลายเป็นดิวที่ได้ยากสุดนะครับก็ยังต้องรอลุ้นกันอยู่นอกนั้นนี่ก็ได้มาหมดแล้วนะครับส่วนทีมอื่นๆครับอย่างอาร์เซนอลเองล่าสุดลูเบนเนเวสบอกไม่ไหวเลยครับถอยเลยครับเพราะว่าทางวันวูฟตั้งค่าตัวมานะครับถ้าใครสนใจร้อยล้านปอนด์มาเอาไปได้เลยครับแล้วก็ ไม่ยอมได้ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลบอกเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ถอยครับไม่เอาแล้วครับแล้วก็ กำลังจะปิดดีลทางด้านของกาเบรียลเชซุสนะครับที่กำลังจะ รอตรวจร่างกายเรียบร้อยเมื่อไหร่ปุ๊บก็สี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับก็จะมาอยู่กับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับส่วนแมนยูนะครับตัวเก่ายังปวดหัวอยู่เลยครับเดยองก็ยังปิดไม่ลงแอนโทนีก็ยังปิดไม่ลงนะครับล่าสุด มองไปที่แบ็กซ้ายอย่างไทเลมาลาเซียนะครับแบ็กซ้ายจอมลุยอย่างเฟยนอร์ดนะครับตอนนี้ก็มีข่าวว่าใกล้แล้วเหมือนกันนะครับก็จะยื่นเงินประมาณสัก สิบสามล้านปอนด์บวก add-on นะครับแต่ว่าก็มีคู่แข่งนะครับเขาบอกว่าทางด้านของลียงก็จะยื่นเท่ากันเลยนะครับเพื่อเป็น ค่าตัวของทางด้านเจ้าไทเลลมาลาเซียนะครับเป็นคู่แข่งกับแมนยูนะครับก็ต้องลุ้นต่อไปครับแมนยู มีแต่จะปิดดีลมีแต่ใกล้นะครับแต่ก็ยังไม่ลงตัวสักคนเลยนะครับ ส่วนทางด้านของสเปอร์ครับนี่ก็รอลุ้นกันนะครับริชาร์ลิซอนจากเอเวอร์ตันนะครับก็น่าจะ เรียบร้อยไม่น่ามีปัญหาอะไรครับรอแค่ลุ้น เรื่องของ สโมสรนะครับได้พูดคุยกันนะครับเพราะล่าสุดเองก็จะยืดประมาณสักห้าปีนะครับค่าตัวก็น่าอยู่ประมาณสักหกสิบล้านปอนด์นะครับโดยที่ไม่ต้องแลกตัวผู้เล่นเพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะเอาเบิร์กไวน์นะครับบวกกับเงินนะครับล่าสุดนี่ ขอเงินอย่างเดียวครับจากนั้นของเอเวอร์ตันนะครับก็น่าจะลงตัวนะครับรอแล้วไม่น่าเกินอาทิตย์นี้นะครับส่วนอีกหนึ่งคนแนวรับอย่างเคมองลองเล่ที่พูดคุยกับบาร์ซ่าว่าจะขอยืมตัวอยู่นะครับก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ล่าสุดนี่เจ้าเคมองลองเล่นี่ไม่ได้ไปเข้าแคมป์ซ้อมมาเขาด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่กำลังเนื้อหอมสุดๆนะครับก็คือเกรซอนเบเมอร์นะครับแนวรับจากทางด้านของ โตริโน่นะครับล่าสุดทั้งอาร์เซนอลทั้งสเปอร์นะครับโดดมาร่วมด้วยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวกับมิลานแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับเพราะฉะนั้นนี่เจ้าตัวนี้นี่โอ้โหถือว่าเนื้อหอมทีเดียวนะครับลุมตอมกันเพียบเลยนะครับปิดท้ายกันที่เชลซีครับเชลซีเองก็ใกล้แล้วเช่นเดียวกันนะครับราฟินยาจากลีดนะครับจากที่ก่อนหน้านั้นเต็งจะไปบาซ่าสุดท้ายนี่มีเลี้ยวนะครับล่าสุดเตรียมเงินประมาณสัก ห้าสิบห้าล้านปอนด์รวม add-on นะครับตอนนี้สโมสรคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ ทางด้านของเชลซีที่กำลังคุยกับเดโก้ที่เป็น ทางด้านของเอเจนต์อยู่นะครับก็คาดกันว่าน่าจะอยู่ประมาณห้าปีแล้วก็ ค่าเหนื่อยประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็รอลุ้นกันนะครับแต่ว่าโอกาสเนี่ยใกล้มากๆครับสำหรับทางด้านของเชลซีนะครับเอาละครับก็หมดเวลาของคลิปนี้แล้วนะครับจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้จารย์อู๋อุดมศักดิ์ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ